โครงการ Post-Traumatic Stress Disorder วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่ออธิบายถึงข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจน เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดโรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ หลักการและเหตุผล อาการ PTSD เกิดขึ้นเนื่องจากความขัดแย้งในจิตไร้สำนึกถูกกระตุ้นโดยเหตุการณ์ที่รุนแรง ทำให้ผู้ป่วยเกิดพฤติกรรมถดถอย รวมทั้งมีการเชื่อมโยงเหตุการณ์กับสิ่งที่เตือนให้นึกถึง เช่น ภาพ กลิ่น เสียง เมื่อพบสิ่งเตือนเหล่านั้น ก็จะมีอาการหวาดกลัวราวกับเผชิญเหตุการณ์จริง แล้ว PTSD คืออะไร PTSD คือโรคในกลุ่มที่เกิดจากความกดดันทางจิตใจชนิดหนึ่ง ซึ่งย่อมาจาก Post-Traumatic Stress Disorder หรือที่รู้จักในชื่อโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง ผู้ป่วยจะมีความเครียดและความรู้สึกที่รุนแรงมากหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้าย เช่น อุบัติเหตุ สงคราม ภัยพิบัติ ความรุนแรงทางเพศ หรือเหตุการณ์อื่น ๆ ที่สะเทือนใจอย่างมาก สาเหตุของโรค PTSD ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค PTSD มีทั้งปัจจัยด้านชีวภาพ และปัจจัยด้านจิตใจ พบว่ามีความผิดปกติของสารสื่อประสาทบางชนิด หรือมีการตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติที่ไวเกิน ส่งผลให้เกิดอาการได้ ในส่วนของปัจจัยด้านจิตใจ เชื่อว่าอาการ PTSD เกิดขึ้นเนื่องจากความขัดแย้งในจิตไร้สำนึกถูกกระตุ้นโดยเหตุการณ์ที่รุนแรง ทำให้ผู้ป่วยเกิดพฤติกรรมถดถอย รวมทั้งมีการเชื่อมโยงเหตุการณ์กับสิ่งที่เตือนให้นึกถึง เช่น ภาพ กลิ่น เสียง เมื่อพบสิ่งเตือนเหล่านั้นก็จะมีอาการหวาดกลัวราวกับเผชิญเหตุการณ์จริง เหตุการณ์รุนแรงที่อาจกระตุ้นให้เกิด PTSD อุบัติเหตุร้ายแรง ภาวะสงคราม การถูกทารุณกรรมทางจิตใจ ทางร่างกาย และทางเพศ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
อาการเบื้องต้น จะเห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้นซ้ำๆ ทำให้ผู้ป่วยเห็นภาพหลอนฝันร้าย และเกิดความวิตกกังวลอย่างรุนแรง เกิดอาการตื่นกลัว บางคนอาจจะมีอาการใจสั่น มือสั่น มองโลกในแง่ลบ ไม่กล้าเผชิญเหตุการณ์ที่เคยประสบเหตุ หรือหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่ทำให้คิดถึงเหตุการณ์นั้นๆ การรักษา เรียนรู้และรับมือ ดูแลตนเองมากขึ้น การรับยาจากแพทย์ และการบำบัด การปฏิบัติตน หางานอดิเรกทำในยามว่างหรือเมื่อรู้สึกเครียดควรพบปะสังสรรค์กับเพื่อนหรือพูดคุยกับคนในครอบครัว เข้าร่วมกลุ่มช่วยเหลือตนเองเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เป็นต้น ผู้ป่วยควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกาย และรู้จักหาเวลาผ่อนคลาย นอกจากนี้ ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน การใช้สารเสพติดทุกชนิด และห้ามผู้ป่วยรับประทานยาเองโดยไม่ได้รับคำสั่งจากแพทย์ เราได้สร้างเพจที่ได้รวบรวมข่าวสาร ข้อมูล และการปฏิบัติตนของโรค PTSD ไว้ในแพลตฟอร์มออนไลน์คือ Instagram และ Facebook เพื่อให้ทุกคนได้ทันข่าวสารของโรคนี้ เคสตัวอย่างของโรค PTSD คือ มิล่า กามิกาเซ่ สำหรับกรณีของอดีตนักร้องสาว มิล่า กามิกาเซ่ เจ้าของเพลงปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจที่ออกมาเปิดเผยว่าต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวเมื่อ 2 ปีก่อน จนมีอาการ PTSD หรือภาวะป่วยทางจิตใจจากเหตุการณ์รุนแรง ก็ทำให้คำว่า PTSD เป็นอีกคำที่ถูกกล่าวถึง โดยภาวะนี้ส่งผลให้เกิดความเครียดทางด้านจิตใจ ซึ่งจิตแพทย์ได้แนะนำวิธีการดูแล รวมถึงการปฏิบัติต่อผู้มีอาการนี้ นี่คือแบบฟอร์มแบบสำรวจอาการเบื้องต้นของโรค PTSD ลองไปทำกัน ผลการดำเนินงานของโครงการ จุดเด่น เป็นโครงการที่มีจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่สังคมให้ตระหนักถึงโรคในชีวิตประจำวันที่อาจใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ข้อควรปรับปรุง โครงการนี้อาจไม่เข้าถึงทุกคนอย่างทั่วถึง และไม่สามารถจัดกิจกรรมให้ความรู้กับคนส่วนใหญ่ได้ ผลที่เกิดขึ้นหลังจากทำโครงการ คือ การเรียนรู้ถึงปัญหาจากการทำงานเป็นกลุ่มและช่วยกันแก้ปัญหา ข้อเสนอแนะ คือ การให้ความรู้และแก้ไขปัญหาของโรคให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น สรุปผลการดำเนินโครงการ ข้อมูลเชิงปริมาณ คือ มีผู้เข้าร่วมกรอกแบบฟอร์มจำนวน 30 คน ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือ มีผู้เข้าร่วมสนใจในโครงการตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สมาชิกได้รับประสบการณ์ในการทำงานครั้งนี้ อีกทั้งผู้ที่รับชมได้รับความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา โดยมีผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้จากความคิดของผู้เข้าร่วมโครงการที่ตระหนักถึงโรคเล็กๆที่เกิดขึ้นในสังคม หลายคนอาจจะมองข้ามไป